ตรงนี้ โอ้ยไม่มีใครกดหัวใจให้เราเลยเหรอ เราขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหมอะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคนดูไลฟ์ไปแล้วก็ฝากรัวๆหัวใจไปด้วยนะ จะถึง100,000หรือเปล่าจะถึง100,000ไหมขอหัวใจ100,000ดวง ขอหัวใจ100,000ดวงจากทุกคนนะคะ รอดูเลยขอบคุณพี่น้ำฝนด้วยนะคะ มา หา มาดู สลามค่ะฮา ทันทันทันใครเข้ามาใหม่ ทักทายกันได้นะคะ พี่ทีมหน้าใสมากขอบคุณมากค่ะ อ้าวอ่านชื่อไม่ทัน <laughs> ก็พอกำลังจะสะกดชื่อแล้วอ่านแล้วมันก็แบบปิ้วขึ้นไปแล้วนะคะ น้องแพรบอก FC จากราชบุรีขอบคุณมากนะคะขอบคุณฟางด้วยนะคะสำหรับดอกไม้นะคะ พลอยบอกดูไปรัวหัวใจไปโอ้ยน่ารักที่สุด เยี่ยมเลยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆพี่อ้อมเราจะเจอกันที่ไหนดี พี่อ้อมก็ ต้องมากรุงเทพใช่ไหมพี่อ้อมต้องมากรุงเทพจะได้เจอกัน เดี๋ยวตอนหนังเราเข้าฉายอ่ะ เราจะ <laughs> มาดูกันไหม มาดูกันที่กรุงเทพไหม บังดีฟสวัสดีนะคะอ๋อพี่อ้อมอยู่นนท์อ๋อพี่อ้อมอยู่นนท์เหรอคะโอเค แสดงว่าพี่สุหรือเปล่าพี่สุที่บอกว่าไปอยู่ใต้ใช่ไหมไม่ใช่พี่อ้อมเนาะ งั้นพี่อ้อมก็ได้เจอกันเดี๋ยวก็ได้เจอกันเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าแบบมีงานที่เป็นแบบ อีเวนท์ที่ไหนที่แบบไปได้เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ บังดิฟหรอมีละครไหมครับช่วงนี้กำลังถ่ายหนังอยู่นะคะรอชมภาพยนตร์ก่อนนะส่วนงานละครก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางค่ายนะคะ plan น่าจะแบบประมาณน่าจะเริ่มถ่ายแบบเปิดกล้องน่าจะช่วงแบบกลางๆไปปลายปีเลยซึ่งก็คือประมาณกันยาตุลาประมาณนี้นะคะ โดนัทบอกดาราคนโปรดของหนูเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีพี่ชาติชัยนะคะ พัชราพรพี่ทิมเคยเรียนมหาลัยรามคำแหงใช่ไหมคะการเรียนมหาลัยนี้เป็นไงบ้าง อุ๊ยขอบคุณค่ะได้สร้อยเพชรดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลยกับชุดนอนแบบนี้นะคะใส่สร้อยเพชรด้วย <laughs> พัชราพรอ่ะมหาลัยใช่ไหม ต้องขยันนะบอกเลยเพราะว่าต้องเน้นอย่างของพี่อ่ะแทบจะไม่ได้เข้าเรียนในห้องเรียนเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็คือมันเรียนควบคู่กัน2ที่ตลอดเนาะเรียนตั้งแต่แบบ pre degree เอ้ยอ่ะ pre degree อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนช่วงแบบม.4 แล้วก็ เรียน หลักๆก็คือเราเรียนม.4 5 6แต่เราก็ไปเก็บหน่วยกิตที่มหาลัยทิ้งไว้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มีเวลาเข้าห้องเรียนนะคะเราก็จะต้องเน้นอ่านหนังสือเอง แล้วก็ไปสอบ ท่องจำอ่านหนังสือ เรียนเองดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนคลาสที่แบบสอนออนไลน์ที่เขาจะมีครูเขาจะเก็บเป็น record ไว้อะค่ะเป็นเทปอะไปเรียนจากเทปเอาก็เลยจะต้องแบบอาศัยความขยันนิดนึงเนื่องจากว่าเขาจะไม่มีการเช็คแบบ attendance อะเข้าคะแนนเข้าเรียนคือไม่มี แล้วแต่เราเลยจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ไม่มีผลเพราะฉะนั้น ต้องสนใจเองล้วนๆเลยต้องมีวินัยในการอ่านหนังสือนะคะโอ๊ยอันนี้อะไรอะอันนี้ชอบจังเลยอุ้ยน่ารักขอบคุณนะคะเมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้ ประมาณนั้นนะคะส่วนตอนสอบอ๋อแต่ว่าพวกชีตติวอะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะลองถ้าเกิดว่าถึงช่วงแบบใกล้ๆสอบอะไรเงี้ยค่ะลองไปหาชีตติวมาอ่านดูก็ช่วยได้เยอะมากมันเหมือนแบบเขาช่วยสรุปอันที่มันแบบเป็นใจความสำคัญมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็ช่วยในการสอบได้หรือนี่จะใช้เทคนิคนี้ประจำเลยอย่างเช่นแบบพอตอนที่เราเริ่มเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะเริ่มแบบมีถ่ายละครอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้มีเวลาไปที่มหาลัยรามคำแหงใช่ไหมคะก็จะไม่ได้เรียนแต่ถึงเวลาสอบอะ เราจะไปก่อนเวลาแล้วเราก็จะไปหาคนที่นั่งอยู่หน้าห้องสอบนั่นแหละเพื่อที่จะไปถามเขาว่าได้เข้าเรียนหรือเปล่าคะอาจารย์สอนอะไรบ้างมีเน้นตรงไหนไหมเพราะเผื่อแบบบางทีอะ ตอนช่วงคาบท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาก็จะบอกแนวข้อสอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาความรู้จากหน้าห้องสอบเนี่ยแหละช่วยได้ ลองดูนะคะ มาเดี๋ยวทักทายคนอื่นต่อก่อนนะ อุ๊ย ตอนนี้ขึ้นมา 66,000 แล้วทุกคนช่วยกันให้ถึง 100,000 แล้วเราไม่เจอกันนานแล้วนะ เราไม่เจอกันนานแล้วนะเราต้องเอาหัวใจ ให้เราเยอะๆนะ เราจะได้มาอีกบ่อยๆ ช่วยรัวหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะใครเข้ามาตอนนี้ขอหัวใจหน่อยนะแล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์ให้ทีมด้วยนะคะ เสาร์ห้ามีภาค2ไหมไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็จบแล้วอะสวัสดีค่ะพี่เคยไปแข่ง MasterChef ไหมเคยไปตอน Celebrity นะคะ บ่วงสบายหนูไม่เชียร์นางเอกเลยเชียร์แต่แก้ว <laughs> คอยแบบ แก้แค้นอย่างเดียวใช่ไหม นิ้วจะขิดแล้วโอ๊ยน่ารัก สู้ๆนะขอบคุณมากนะคะน่ารักที่สุดเลย นูดีนานมากค่ะนานมากหมายถึงเรื่องอะไรแล้วว่านานมากค่ะ ใครอยู่ข้างหลังแน่ อย่ามาไม่มี ใครทุกคนเป็นพยานทุกคนดูไลฟ์อยู่ไม่มีใครเห็นเพราะฉะนั้นก็คือไม่มี <laughs> ไม่มีนี่อยู่ในห้องนอนนะคะไม่มีใครนะคะ ฉากก็จะเป็นฉากแบบ ผ้าม่านโต๊ะอย่างงี้ไม่มีใครอ่ะ <laughs> น่ารักมากขอบคุณมากค่ะพี่เอ็มใช่ไหมพี่วันเพนน้องทีมน่ารักมากขอบคุณมากนะคะอยากให้พี่จัด meeting ใครเอ่ยเมื่อกี้นี้อ่านชื่อไม่ทันพี่ ตะวันใช่ไหมเนี่ยจริงๆมีแผนจัด meeting อยู่นะปีนี้อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะทุกคนใครอยากมาร่วม meeting กับทีมนะคะรอได้เลยจะได้แบบรีบลงชื่อล่วงหน้าเพราะว่าคิดว่าน่าจะแบบมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบ ใครทราบแล้วก็สามารถมาแบบ ลงทะเบียนได้ มี plan จะมาเที่ยวนครศรีบ้างไหม นครศรีตอนนี้เหรอคะยังไม่มีเลยอ่ะ ถ้ามีเดี๋ยวจะรีบบอกนะ ขอบคุณนะคะปุยนุ่น น่ารักมากพี่ชนขอบคุณมากค่ะ มีผลงานไหมครับตอนนี้นะคะก็จะมีรายการขอกอดหน่อยช่อง7นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเที่ยงครึ่งนะคะดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง เทโรดิจิตอลนะคะ ใน TikTok เทโรดิจิตอลก็มีที่เขาจะแบบตัดเป็นคลิปสั้นๆดูได้เหมือนกัน รอเลยพี่ทีมลงตอนไหน คืออะไรนะ อยากให้พี่ชมแบบพี่ใบเฟิร์นอีกครั้ง ชอบละครเรื่องไหนที่พี่เล่นที่สุด ตอบยากจังเลยเป็นคำถามที่ตอบยากมากมาก <sighs> เรื่องอะไรดีอะ นึกไม่ออกเลยอะว่าจะตอบว่าอะไรดีเพราะว่า มันเลือกไม่ถูกอะ จริงๆมันก็ชอบทุกเรื่องนะเพราะว่าแต่ละเรื่องมันต่างกันหมดเลยอะค่ะแล้วมันก็ได้เล่นอะไรที่มันแบบไม่เหมือนกันเลย มันเป็นประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันในแต่ละเรื่อง ด้วย character ด้วยบทด้วย หลายๆอย่างอย่างเช่นแบบพวก location พวกอะไรรายล้อมอะไรอย่างเงี้ยที่มันต่างกันมันก็จะให้ประสบการณ์ที่มันต่างกันเพราะฉะนั้นอะถ้าจะให้เลือกอันที่ชอบที่สุดมาอันนึงอะมันยากมากเลยจริงๆ ยาก มันจะมีหลาย choice มากเลย อันนี้ก็ชอบ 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 <laughs> แต่บ่วงสบายก็ชอบนะ อสูรน้อยในตะเกียงแก้วก็ชอบ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนถ้าเกิดว่าเป็น ละครแล้วก็มีเพลงที่จะต้องมาเต้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมี แล้วอ่ะสมมติจริงๆจะบอกว่าอสูรน้อยในตะเกียงแก้วก็เป็นหนึ่งใน list ที่ชอบ เพราะว่า ทับทิมเป็นคนที่ ดูสาวน้อยในตะเกียงแก้วมาทุกภาค1 2อย่างเงี้ย แล้วพอภาค3เรามีโอกาสได้เล่นน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันจะเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ สาวน้อยในตะเกียงแก้วที่ตอนนี้มีถึงภาค5แล้วใช่ไหมคะ <laughs> มันรู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันในวัยเด็กที่แบบละครที่เราดูเราติดตามอ่ะ เราได้เป็นส่วนหนึ่งของภาค3แล้วนะ อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบความชอบในแง่นั้นเป็นความดีใจความภูมิใจนะคะ ฉากที่เดินในป่ากลางคืนไม่กลัวหรอ กลัว <laughs> แต่ว่าทีมงานเยอะทีมงานเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ไปเดินในที่มืดๆคนเดียวนะ อย่างสมมุติแบบ แต่คนที่น่ากลัวที่น่าสงสารสุดคืออะไรรู้ไหมพี่ๆช่างไฟ เพราะว่าพอตอนที่ไปใน location ที่เป็นป่าๆอะไรอย่างเงี้ย ช่างไฟเขาต้องเดินไปเพื่อตั้งไฟใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเดินไปอ่ะ มันจะไม่มีไฟ มันจะมืด แล้วเขาก็ต้องแบกของไปทุกคนแล้วพอเขาตั้งไฟเสร็จปุ๊บ พอเขาต่อไฟอ่ะ มันก็สว่างแล้วไง เราก็จะไม่ยืนอยู่หลังแนวไฟนะคะ เพราะมันมืด มันน่ากลัว เวลาไปถ่ายในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามอยู่ตรงที่สว่างๆไว้ หน้าเด็กมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดิวเหรอ สาวน้อยเกียงแก้วพี่น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเรนโบว์ด้วยนะ หน้าใสจัง สวัสดีปามี่ด้วยค่ะ ชอบน้องทีมอยากให้น้องทีมทำคลิปตอนเล่นไอซ์สเกตได้เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปลานเลยค่ะ ไม่มีเวลาลงลานเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้นะคะ ใครเข้ามาใหม่ตอนนี้ทักทายกันได้นะ ขอหัวใจให้ทีมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าขอหัวใจก่อนวันนี้เราขอหัวใจไปจะดูว่า1 ถึง 100,000 ดวง ก่อนที่เราจะลงไลฟ์หรือเปล่า ตอนนี้มัน 86,000 แล้วทุกคนนี่ ไหน 9 7 8 7 แล้ว 8 7 ดูเร็วดูเร็วดูเร็ว เฮ้ย มันจะถึง 90,000 แล้วนะ จะดูซิวันนี้จะถึง 100,000 หรือเปล่า โอ้โห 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 ขึ้นเลยเลย โอ้โห น่ารักที่สุด ทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งมากรัวเร็วเร็ว อุ้ย9แล้ว ยังไม่ถึง1 นาทีเลยอ่ะขึ้นมาแบบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะคะ น่ารักมากเลยขอบคุณทุกคนนะคะ ฟิล์มฝึกงานเสร็จแล้วโล่งมากเย้ดีใจด้วยค่ะ ต่อไปก็ยังเหลือเรียนเพิ่มอีกนิดหน่อยปะเวลาช่วงฝึกงานหรือว่าไม่มีแล้วถ้าฝึกเสร็จก็คือสอบจบได้เลยหรือจะมีเรียนอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะ จบ เพราะว่ารุ่นของพี่อ่ะไม่เคยมีฝึกงานเราก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า ถ้าเป็นลักษณะการฝึกงานอ่ะมันจะเป็นยังไง หลักสูตรนี้หลักสูตรที่พี่เรียนไม่มีฝึกงานอ่ะ เต้ยหลู่ตัวจริงพี่สวยมากขอบคุณค่ะเราเคยเจอกันที่ไหนเอ่ย บอกมาได้นะ สวัสดีค่ะน่ารักมากขอบคุณนะคะพี่พรพิมลบีชอบกินชาเขียวเป็นคนกดหัวใจรัวหน้าพี่โอ้ยขอบคุณมากนะคะน่ารักที่สุดเอ้ยแป๊บเดียวดูดิทุกคน นี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบว่า รัวๆกันมาแล้วมันทำได้แล้วเห็นไหมมัน120,000แล้ว น่ารักที่สุดขอบคุณมากนะคะ นิวบอกเคยเจอที่ยูเนียนมอลล์แต่นานแล้วน่ารักมากครับขอบคุณมากค่ะ แสนแล้วใช่แสนแล้วดีใจมากดีใจมากเย้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะรู้สึกมีคนเข้ามากันตอนนี้เยอะๆเลย สวัสดีค่ะพี่ตั้ม <laughs> พี่อ้อนิ้วล็อกกันเป็นแถวโอ้ยโอโอนะเดี๋ยวเรานวดให้นะนวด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 อย่างนี้เหรอ อย่างนี้นวดให้นวดให้ ทำอย่างนี้เร็วนิ้วล็อกทำอย่างนี้อะ เขาจะมี วิธีการบริหารนิ้วล็อกไหมอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างนี้แหละ พี่พิมน่ารักมากขอบคุณมากนะคะชอบฉากไหนในบ่วงสบาย ฉากไหนดีอะ ถ้าเป็นฉากที่ รู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดคิดว่าเป็นฉากใต้น้ำเพราะว่า เราไม่เคยถ่ายซีนใต้น้ำในละครเรื่องไหนนานเท่าเรื่องบ่วงสบายเลยก็คือมันเป็นซีนใต้น้ำที่มีการถ่ายใต้น้ำแบบจริงจังมากทุกคนเขาจะเป็น สระว่ายน้ำที่เป็นที่เรียน ดำน้ำอะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างลึกเลยอะแล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น ถังออกซิเจนที่ให้เรามาแบบใส่ด้วยก่อนที่เราจะถ่ายพอ5 4 3 2ค่อยถอดออกซิเจนไปแล้วเราก็เล่นอย่างเงี้ยเราก็กั้นหายใจพอ cut เสร็จปุ๊บพี่เขาก็จะเอาออกซิเจนมาใส่ให้เราใต้น้ำเลยไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงนะคะเพราะฉะนั้นแบบมันจะได้แบบร่างกายเรื่องความดันหูจะได้ไม่มีปัญหาด้วยไม่ต้องคอยขึ้นลงนะ มีคนบอกว่า I am style ใช่ไหม ให้รีวิวสกินแคร์ที่ใช้ให้ดูบ้างได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอในคลิป YouTube แล้วกัน เดี๋ยวจะทำ YouTube ให้เป็นแบบสกินแคร์ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วทิมอะจะใช้หลายตัวมาก เราจะใช้สลับกัน เนื่องจากว่าเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เราไม่ควรใช้ ตัวไหนตัวเดียวเป็นระยะเวลานานๆ พอถึงเวลาช่วงนึงอะถ้ามันหมดเซตของมันแล้วอะเราควรจะเปลี่ยนบ้างเพื่อให้หน้ามันไม่ชินกับ พวกของบำรุงเดิมๆอะค่ะ แล้วเราก็ค่อยวนกลับมาใช้อันเดิมถ้าเราชอบนะ มันจะวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลย เดี๋ยวทำให้ แล้วก็โมจิบอกว่า หมักหน้าทุกวันไหมหน้าใสมาก <laughs> ไม่ทุกวันแต่ก็พยายามมาร์คให้ได้อย่างน้อย อาทิตย์ละ1ครั้ง แล้วก็ที่มาร์กหน้านะ จะบอกว่าของเกาหลีอะดีดี มีหลายตัวมากและราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะสำหรับที่มาร์กหน้าเกาหลี มีเยอะมาก มาร์กหน้าอาทิตย์ละ1ครั้ง โอเค ช่วยได้ค่ะ คุณลนุชเหรอ คุณลนัท คุณลนุชถ่ายดับแสงระวีเป็นยังไงบ้าง สนุกมากค่ะ เป็นคิวกลางคืนซะส่วนใหญ่เลย <laughs> เพราะอย่างที่ทุกคนรู้กัน รับบทเป็นกนิกานะคะสำหรับทีม ซึ่งกนิกาเนี่ยก็จะเป็นคุณย่า ซึ่งคุณย่าคนนี้นะคะ ก็เสียชีวิตแล้ว เราก็จะออกมาเป็นผี เพราะฉะนั้นผีจะไม่ออกกลางวัน เราก็ถ่ายกลางคืนยาวๆไปค่ะ <laughs> สนุกนะคะ สนุก แต่ว่าได้ร่วมงานกับน้องๆนะแบบซีนุนิวอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานมากทุกอย่างคือเป๊ะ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 หมดเลย แล้วก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปด้วยกัน แล้วก็คือ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ ก็คือแบบเรามีความรู้สึกว่าร่วมงานกับน้องคือง่ายมากเลย แล้วทุกคนก็คือ พอถึงตอนที่เราเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ย คือเราอ่ะไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม แต่ว่าทุกคนดูแบบเอ้ยเปิดใจพร้อมที่จะแบบ เรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะแบบเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการทำงานมันเลยแบบราบรื่นมากๆ น่ารักมากทั้งสองคนเลย นานพี่น้ำปูนนะคะ บอกว่าสเปรย์น้ำแร่ใช้ไม่หมด จริงเหรอ ใช้นานขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้ำปูน <laughs> ได้ใช้ทุกวันหรือเปล่า ใช้ทุกวันหรือเปล่า ใช้ทุกวันนะ หรือว่าช่วงเนี้ยโดยเฉพาะแบบตอนอากาศร้อนๆอ่ะ ดีมากสดชื่นมากอ้อเขามีเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราไป ที่ร้อนๆมาใช่ไหมอย่างสมมติไปกองถ่ายสมมตินะคะ สมมติ เอาสเปรย์น้ำแร่ไปแช่ในกระติกน้ำแข็ง ให้มันเย็น แล้วพอตอนเราร้อนๆอ่ะเราก็ออกมาแล้วเราก็ฉีดมันก็จะเป็นน้ำแร่ที่มันเย็นเพราะผ่านการแช่แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะแช่ในถังน้ำแข็งมานี่ อีกหนึ่งทริคสำหรับหน้าร้อนเอาสเปรย์ไปแช่ในถังน้ำแข็ง ดีงามมาก ฝึกงานเสร็จแล้วก็รอรับปริญญากันยานี้เลยค่ะ ว้าว congratulations เราจะมีบัณฑิตเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะ เย้กันยานี้ รอเลยรอเลย ดีใจด้วยนะคะ พี่ทับทิมมีวิธีดูแลหุ่นยังไงคะ พี่ไอซ์ใช่ไหม ดูแลหุ่นเหรอ จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะห้ามในเรื่องของการกินเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่ง เอาถือคติว่าเวลาที่เราแบบเราอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขอะถ้าเรามีกฎเกณฑ์มันมากเกินไปอะแล้วมันทำให้มันตึงเกินนะคะมันก็จะไม่มีความสุขแต่เราจะเน้นการ balance เอาอย่างเช่นแบบวันนี้เราอยากกินอะไรที่มันแบบ เป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยมันอร่อยอะมันเป็นความสุขเราเราอยากกินอย่างเช่นพวกขนมเค้กหรือว่าของทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กินนะแต่เราเน้น balance ในเรื่องของปริมาณเอาอย่างสมมติวันนี้เรากินอันนี้เยอะอีกวันนึงอะโอเคเราก็กินน้อยๆหน่อยหรือว่าอันนี้นะวันนี้เรากินได้ปริมาณเท่านี้นะแต่ไม่ใช่ห้ามนะคะไม่ใช่ไม่เคยห้ามที่จะแบบกินอะไรเลยอยากกินต้องได้กินจริงถ้าไม่งั้นนะเรา ตายเลยใช้ชีวิตไม่มีความสุขแน่นอนอุ๊ยอยากกินแต่ว่ากินไม่ได้อะแล้วมันจะรู้สึกแบบ โหยแล้วต่อไปมันก็จะกลายเป็นแบบเอฟเฟกต์พอเราได้กินทีนึงนะเราก็จะกิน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 อย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็คือให้กินสิ่งที่อยากกินแต่ balance เอาในเรื่องของปริมาณวันนี้กินเยอะพรุ่งนี้กินน้อยอ่ะวันนี้อย่างสมมุติกินอันนี้เยอะและอีกมื้อนึงเน้นผักเยอะๆดีกว่าเพราะว่าเรากินของหนักไปแล้วอ่ะอีกมื้อนึงขอเป็นแบบผักล้วนๆเป็น clean ไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูใช้วิธีนี้แหละแล้วก็มีออกกำลังกายด้วยนิดหน่อยตามที่เราสะดวกตามที่เราไหวแต่ให้มีบ้าง ประมาณนี้นะคะ ฉากบ้านพี่เทพคือที่สุดเดี๋ยว <laughs> มีฉากตั้งหลายฉาก <laughs> แม่ติดใจฉากบ้านพี่เทพ <laughs> ทำไมพี่สวยจังงุ้ยขอบคุณค่ะฟ้าเหมือนใจสวยจังเลยขอบคุณนะคะบันนี่ดับแสงระวีถ่ายไปเยอะยังคะพี่ทับทิมก็ถ่ายไปหลายคิวแล้วนะ ถ่ายไปหลายคิวแล้วนะคะ พี่อ้อมบอกว่าที่หมอกำลังกายอะไรเป็นประจำ ถ้าง่ายๆสุดเลยคือเดินค่ะเดินรอบหมู่บ้าน เดินสลับกับวิ่งก็คือเอาที่เราแบบร่างกายเราไหวอ่ะถ้าเราแบบวิ่งต่อเนื่องแบบยาวๆไม่ไหวเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบต่อๆกันประจำใช่ไหมคะเราก็เน้นเดินเอาแล้วพอแบบอ่ะโอเคเดินได้แล้วโอเคไหนลองวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะเหนื่อยไม่เป็นไรโอเคพักเดินเดินเดินหายเหนื่อยเสร็จปุ๊บก็ค่อยวิ่งวิ่งวิ่งต่ออีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามร่างกายเราแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเปิดคลิป อย่างสมมติวันนี้เราตั้งใจว่าวันนี้เราจะเล่นหน้าท้องนะเราก็จะเปิดคลิปว่าโอเค วิธีการบริหารหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคลิปให้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเราท่าแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันเลยแล้วมันก็จะสนุกตรงนี้แหละที่เราจะได้เลือกคลิปใหม่ๆในการเล่นตลอดเวลา อุ๊ยเผลอแป๊บเดียวสวัสดี 1,000 คนที่อยู่กับเรานะคะ ทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะใครอยู่ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะเข้ามาตอนนี้ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวกำลังไล่อ่านตอบคอมเมนต์อยู่นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมรัวหัวใจให้ด้วยนะขอบคุณสำหรับกิฟต์ด้วยนะคะพี่เล็กขอบคุณเจมส์ด้วยนะคะ พี่ทีมของแขกเมื่อไหร่รอหน่อยนะเดี๋ยวรออัปเดตเหมือนกันค่ะ เต้ยหลู่บอกว่าขอถ่ายรูปกับพี่ทิมในตลาดสุทธิสาร สุทธิสารก็แสดงว่าเพิ่งเจอกันสิใช่ไหมเพราะเราเพิ่งไปสุทธิสารมาถ่ายรายการ เยี่ยมเลย เมฆสายลานหน้าร้อนเปลี่ยนเป็นน่ารักอุ๊ย โอ้ยคิมิโนโตะเลยอะ <laughs> ไอนี่กับน้องเต้าหวยเหรอคะหนูเจอพี่ที่สุเหร่าบ้านสมเด็จด้วยน่ารักอุ๊ยขอบคุณมากค่ะ ของกินเยอะมาก <laughs> เราจะบอกให้ว่าที่เราตามไปสุเหร่าบ้านสมเด็จจริงๆมันไกลมากนะไกลจากบ้านพี่มากนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือดูในคลิปใช่ไหมเขามีรีวิวว่าที่เนี่ยมีแบบขายอาหารช่วงเย็นน่ะเยอะเราก็เลยตามไปเราก็เลยได้ไป เจอที่นั่นนะคะ ได้ไปที่สุเหร่านะคะฟาเตนบอกว่าเคยมาเกาะยาวน้อยไหมคะ เกาะยาวน้อยเคยไปค่ะแต่ไม่ได้พักอ่ะไปแค่นั่งเรือข้ามไปเพราะว่ามีญาติอยู่ที่นั่น ก็คือตอนไปเยี่ยมญาติที่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ มีอยู่ที่เกาะยาวน้อยด้วยเขามีบ้านอยู่เกาะยาวน้อยเขาก็เลยชวนข้ามไปเสร็จปุ๊บเราก็แค่ไป ขับรถเที่ยวบนเกาะนิดหน่อยไปบ้านญาติแล้วก็นั่งเรือข้ามกลับมาก็เลยยังไม่ได้เที่ยวเกาะยาวน้อยเลยอ่ะ อยากไปเที่ยวเหมือนกันเกาะยาวน้อยมีอะไรให้เที่ยวบ้างอ่ะ มีที่ไหนน่าไปบ้าง แนะนำได้นะคะ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพี่ก็หน้าเด็กเหมือนเดิมจริงเปล่า พูดให้ดีใจหรือเปล่าสมายเบบี้บอกกูเจอน้องทับทิมที่ตลาดตอนไปถ่าย สะใภ้จีนเหรอน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ ตลาดนั้นใหญ่มาก ของกินเยอะมากเช่นกัน ฝันดีค่ะฟิล์มไปนอนแล้วหรอนอนเร็วจังเลย รู้สึกว่าจะมีคนเริ่มแบบฝันดีหลายคนแล้วนะเนี่ย เริ่มดึกแล้วใช่ไหม <laughs> ได้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราคงลงไลฟ์แล้วนะทุกคน อ่ะใครยังไม่ได้ทักทายกันก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวรีบทักทายกันก่อนที่จะลงไลฟ์เพราะว่ามันก็เริ่มดึกแล้วแหละ เผื่อใครจะได้แบบไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนนะคะ เดี๋ยวทีมก็จะไปดูซีรีส์ต่อเหมือนกัน มีซีรีส์แนะนำไหมใน Netflix พิมพ์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูค่ะ หรือว่ามีหนังใน Netflix หนังใหม่ แนะนำได้นะคะ สวัสดีมอคค่านะคะ ชอบเล่นบทหวานๆหรอ ในเหนือมนุษย์ใช่ไหม แก้วรุงแก้วรุงนะคะ ไว้เจอกันนะคะ พี่น้ำปูน พี่อ้อมบอกนอนดึกจัง นิดนึงอะพี่อ้อม จะไม่ดึกได้ยังไงอะช่วงนี้เวลาคือแบบว่า แทบจะปรับเปลี่ยนหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนจะเรียกเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าดี ก็กว่าจะได้นอนก็ประมาณเกือบตี 5แล้ว เนื่องจากไปถ่ายหนังมานะคะ <laughs> มันคิวกลางคืนน่ะ แล้วมันก็เลยแบบ ทบกันอย่างเงี้ยพอช่วงกลางวันเราก็นอน แล้วกลางคืนเราก็เลยกลับมานอนดึกอีกรอบนึง วันก่อนก็ถ่ายเลิกประมาณตี 4กว่า ได้นอน6 โมงเช้า เวลาก็เลยสรวนนิดนึงนะคะ เวลามาถ่ายละครมีเวลาดูหนังฟังเพลงบ้างไหม ได้ดูหนังบ้างค่ะ ส่วนเพลงไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่อ่ะ เป็นคนแบบฟังเพลงน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นดูหนังดูซีรีส์มากกว่า แล้วก็ดูพวกคลิปนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะคะ ได้เลยค่ะพี่อ้อม ขอบคุณมากนะคะ จะดูแลสุขภาพอย่างดีเลย พี่จอน พี่จอนสวัสดีค่ะ พี่จอน BBTV <laughs> คิดถึงเหมือนกันพี่จอนเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะ พี่จอนนะคะ เป็นตากล้องที่ช่อง 7 HD ของเรา นี่ตากล้องมือหนึ่งของช่อง ไว้เจอกันนะคะพี่จอน ชุดนอนน่ารักจังซื้อที่ไหน เอ๊ตามได้เลยทุกคน อันนี้นะคะร้าน Happy Sunday ไปดูใน IG ได้ร้าน Happy Sunday นะคะ เขาจะมีแบบเป็นพวกชุดนอนอะ่ะหลายชุดอยู่หลายคอลเลกชันอันนี้มันเป็นคอลเลกชัน เขาเรียกว่าอะไร Beauty and the Beast นี่มีเจ้าหญิงเบลตรงนี้เห็นไหม เจ้าหญิงเบลนี่นะคะ แล้วก็เป็นพวกลายใน Beauty and the Beast อะ น่ารักมากเลย แล้วมันก็จะมีอีกหลาย ๆ ลายเลยนะคะ เขาจะมีแบบคอลเลกชันที่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ แล้วก็คอลเลกชันที่เป็นพวก การ์ตูนดิสนีย์อันอื่น ๆ อีกอะ่ะ ก็มี ลองไปดูแล้วก็มีคอลเลกชันล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Powerpuff Girl มั้งคะ ลองเข้าไปดูได้ Happy Sunday นะ Happy Sunday Happy Sunday ใช่ รอติดตามละครอยู่ได้เลย ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ฝากภาพยนตร์ก่อนละกันจะมีของแขกแล้วก็ มี เรื่องดับแสงระวีที่กำลังถ่ายทำนะคะ ส่วนละครรอหน่อยนะ รอเปิดกล้องละครกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะรีบอัปเดตนะคะ ทุกคนน่าจะประมาณปลายปีกันยาตุลาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยก่อนลงไลฟ์วันนี้ขอกอดหน่อยนะทุกคน ใครได้ดูบ้าง ใครยังไม่เคยดูฝากไปดูด้วยนะ ทางช่อง 7 นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงครึ่งนะคะ เจอกันได้ทุกวันเลยจะได้แบบ ไม่เหงาเนาะ <laughs> เจอกันทุกวันก่อนนะคะ ในทางช่อง 7 นะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ใน ช่องทางเทโรดิจิตอลทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok เลย TikTok ก็จะมีตัดเป็นคลิปสั้นๆ ลองไปใส่แฮชแท็กขอกอดหน่อยก็ได้ ลองไปพิมพ์ search ดูขอกอดหน่อยก็จะขึ้นมาหลายคลิปเลยนะคะ ก็จะมีแบบ ไปสัมภาษณ์หลายๆอาชีพ บางอาชีพที่แบบมันก็เหมือนแบบเป็นการเปิดหูเปิดตาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ ได้พลังบวกมาเยอะแยะเลย อยากให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ อย่าลืมเข้าไปดูนะ เอาล่ะ วันนี้เราต้องไปก่อนแล้วล่ะ บัลลักกี้พูดน่าฟังมากค่ะ น่ารักขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไลฟ์วันนี้แล้วก็อยู่ด้วยกัน1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่นะคะ นี่ก็แบบ4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วแหละ bye bye บุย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 ฝน bye bye นะคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ พี่มาซี ไปแล้วนะ good night ค่ะ พี่มีม good night นะคะทุกคน หลับฝันดีกันนะทุกคน อย่านอนดึกกันนะ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย